สวัสดีครับ พบกับ Toilet Talk กันอีกแล้ว ในตอนนี้เราจะมาพูดถึงโปรเน็ตไม่อั้นกันนะครับ จากผู้ให้บริการ 3 ค่ายนะครับ นั่นก็คือ AIS Dtac และ True ซึ่งตอนนี้มีโปรเน็ตไม่อั้นและโทรไม่อั้นออกมา รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปครับ
หายกันไปสักพักหนึ่งนะครับสำหรับโปรเน็ตไม่อั้น ตอนนี้มีโปรเน็ตไม่อั้นและโทรไม่อั้นทุกเครือข่าย รายละเอียดจะเป็นยังไงลองมาดูกันก่อนครับ โปรโมชั่นนี้จะใช้ได้เฉพาะซิมที่เปิดใหม่ไม่เกิน 7 วัน ขอแนะนำว่าเมื่อเปิดเบอร์ อย่าเพิ่งเติมเงินให้ปิดการใช้อินเทอร์เน็ตก่อน จากนั้นจึงเติมเงินเพื่อสมัครโปรโมชั่นให้เรียบร้อย เมื่อได้รับ SMS ยืนยันแล้ว จึงเปิด Data ครับ
ค่าย AIS เน็ต10 เมก250 บาท กดดอกจัน 777 ดอกจัน 9165 ชาร์ปโทรออก เน็ต4เมก200 บาท กดดอกจัน 777 ดอกจัน 932 ชาร์ปโทรออก เน็ต2เมก90 บาท กดดอกจัน 777 ดอกจัน 941 ชาร์ปโทรออก สำหรับโปรเน็ต10 เมกและ4เมกถ้าสมัครด้วยซิม Super Social รับสิทธิ์โทรฟรีในเครือข่ายไม่อั้นครั้งละ 15 นาที โปรโทรไม่อั้นทุกเครือข่ายของ AIS จะถูกแบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกคือกลุ่มผู้ใช้บริการที่อยู่ใน 27 จังหวัดตามรายชื่อนี้ สามารถรับสิทธิ์ไม่อั้นในราคา 30 บาทต่อเดือน กดดอกจัน 777 ดอกจัน 942 ชาร์ปโทรออก จังหวัดอื่นๆจะราคา 50 บาท กดดอกจัน 777 ดอกจัน 714 ชาร์ปโทรออก ทางฝั่งค่าย Dtac เน็ต10 เมก250 บาท กดดอกจัน 104 ดอกจัน 515 ชาร์ปโทรออก เน็ต4เมก200 บาท กดดอกจัน 104 ดอกจัน 514 ชาร์ปโทรออก เน็ต2เมก90 บาท กดดอกจัน 104 ดอกจัน 290 ชาร์ปโทรออก สำหรับโปรเน็ต10 เมกและ4เมกถ้าสมัครด้วยซิม HappyNet รับสิทธิ์โทรฟรีในเครือข่ายไม่อั้นครั้งละ 15 นาที โปรโทรไม่อั้นทุกเครือข่ายของ Dtac เดือนละ 50 บาท กดดอกจัน 104 ดอกจัน 90 ชาร์ปโทรออก ค่าย Truemove H โปรเน็ต10 เมก250 บาท กดดอกจัน 900 ดอกจัน 9781 ชาร์ปโทรออก โปรเน็ต4เมก200 บาท กดดอกจัน 900 ดอกจัน 9779 ชาร์ปโทรออก โปรเน็ต2เมก90 บาท กดดอกจัน 900 ดอกจัน 9622 ชาร์ปโทรออก สำหรับโปรเน็ต10 เมกและ4เมกถ้าสมัครด้วยซิมฮัลโหลรับสิทธิ์โทรฟรีในเครือข่ายไม่อั้นครั้งละ 15 นาทีเช่นกัน โปรโทรไม่อั้นทุกเครือข่ายของ Truemove H มี 2 แผนให้เลือก แผนแรกต่อโปรได้ 3 รอบบิน ราคา 30 บาทต่อเดือน กดดอกจัน 900 ดอกจัน 0030 ชาร์ปโทรออก แผนที่ 2 ต่ออายุได้ 6 รอบบิน ราคา 50 บาทต่อเดือน กดดอกจัน 900 ดอกจัน 4953 ชาร์ปโทรออก หวังว่าข้อมูลที่เรานำเสนอจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องอีหยังวะ และสั่นกระดิ่งรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ